These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple.
Oh, hello. Yes, I will. How exciting.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในคอนเทนต์ตามใจ FC นะครับผม ได้มี FC ท่านหนึ่งขอมานะครับน้องก้าวนั่นเองนะครับพี่ครับขอเล่นแมนติสได้ไหมครับ ทางเราก็จัดให้เลยนะครับผม และก็ในวันนี้นะครับเราก็จับคู่มากับ Mayday นะครับผม Ancient One No 1 Offlane นะครับผม
Our enemies seem worried.
<laughs> เราจะมาดูกันนะครับว่า Mayday เกมนี้นะครับผมจะฉายแสงโหดได้ขนาดไหนนะครับเอาแล้วตอนนี้เราก็จะมาเวทป่าชาวบ้านเขานะครับผมโอ้โหมีจูบิลี่กับธานอสมาดักไว้นะครับ เอาแล้วตอนนี้จูบิลี่กำลังวิ่งหนีอยู่ครับผมเป็นไง Mayday รู้สึกว่า skin นี้นะครับผมมันจะมีพลังแฝงอยู่นะครับ หลายๆขั้นจะไม่รู้นะครับผมว่า skin ตรุษจีนของ Ancient One เนี่ย เพิ่มเด้งเลือด 200% นะครับผม <laughs> ก็ถ้าใครไม่เชื่อนะครับก็ ลองไปซื้อดูได้นะผมโอ้โหดูเลือดเมเดย์นะครับไม่ลดเลยนะครับผม <laughs> นี่คือพลังแฝงของ skin ตรุษจีนของ Ancient One นะครับผม <laughs> อ๋อตอนนี้ก็โรแนนถึงกับวิ่งหนีนะครับผมนี่ไงเห็นปะครับว่าเลือดเมเดย์ไม่ลดสักแอะเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็ได้ buff ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ทำการแยกย้ายนะฮะ งั้นเรามาดูฮีโร่ของทีมเราดีกว่านะครับผมเลนบนก็จะเป็น Ghost Rider นะครับส่วนป่าก็จะเป็น Ancient One นะครับผมเล่นโดย Mayday นะครับส่วนเลนกลางนั้นก็คือ Doctor Strange นะครับผมส่วนเลนล่างเนี่ยก็จะเป็น carry อะไรวะเนี่ย Star-Lord นะครับแล้วก็ support จะเป็นเราเล่นเองนะครับผมแมนติสนะฮะ เอาละตอนนี้เราก็มาตีหุ่นยนต์ก่อนนะครับผมเป็นไงตอนนี้อีคาริสนะครับกับสตอมก็มาอยู่เลนล่างนะครับผมแต่ รู้สึกว่า เลนล่างเขาเป็นโรแนนไม่เหรอโรแนนมากับอีคาริสนะครับตอนแรกผมเห็นอะสตอมเขาอยู่เลนกลางนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของแมนติสดีกว่านะครับผม skill แมนติสเนี่ย skill ติดตัวก็คือว่า แมนติสอะเวลาเข้าไปอยู่ใกล้ๆพุ่มไม้นะครับผมมันจะเปิดแบบนี้นะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถหลบได้นะครับผมแมนติสจะเห็นนะครับอ้าวตอนนี้สตาร์ลอดไปหาตีนมาครับผมอ้าวงามไส้แล้วโอ้โหโดนธานอสอิคาริสตอมล้อมหน้าล้อมหลังโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใหม่เฟ้นหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮัลโหลโอ้โห แม่งเอ้ยเนี่ยครับผมชีวิตของ support นะฮะ ตอนนี้เมเดย์ก็มาช่วยเรานะครับผมอ่ะเลนล่างก็มีเรา4คนนะครับ เป็นไงครับผม skin ตรุษจีนของเมเดย์เลือดไม่ลดเลยนะครับผม <laughs> เอาแล้วตอนนี้เราก็ได้ ulti แล้วครับผมอ้าวสตอมไปไหนฮัลโหล
Underestimated me.
อ้าวไหมเฟ้นหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย
I will
เรียบร้อย
Oh.
<laughs> ชีวิต support นะครับผมแม่เป็นไงครับเพื่อนรอดหมดครับแต่ support เราตายครับผม <laughs> งั้นเรามาดู skill ต่อเลยละกันนะครับของแมนติสนะครับผม skill 1เป็น skill สร้างความเสียหายนะครับแมนติสจะโยนลูกบอลกลมๆไปข้างหน้านะครับผมพร้อมกับชิ่งไปมานะครับ ส่วน skill 2นะครับผมเป็น skill ฟื้นฟูเลือดนะครับแมนติสจะทำการ heal ให้กับเพื่อนแล้วก็ตัวเรารอบๆข้างด้วยนะครับผม เอาละตอนนี้ support ไม่อยู่ครับสตาร์ลอดก็โดนโรแนนเก็บไปได้นะครับผม <laughs> ส่วน skill 3นะครับเป็น skill หลับนะครับผมเป็น skill ควบคุมนั่นเองนะแมนติสกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่แมนติสกดหลับนะฮะจะไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนะครับผมแต่ข้อดีของแมนติสนั่นก็คือว่าสามารถเพิ่มเกราะให้ตัวเองได้นะครับต้านทานทุกอย่างเลย 50% นะครับแล้วมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม ตามเลเวลการอัพ skill นะครับก็คร่าวๆครับผม skill ของแมนติสนะฮะ แล้วก็หน้าที่ของ support นะครับทำยังไงก็ได้ครับผมเลี้ยง carry ให้รวยที่สุดนะครับแล้วก็ให้ carry เนี้ยเลเวลเยอะนะครับผมแล้วก็ให้ carry ฆ่าได้เยอะๆนะครับ <laughs> ทำยังไงก็ได้ครับผม support carry ไม่ให้ตายนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้า carry รวยนะครับผมเกมมันก็จะได้เปรียบเยอะมากเลยนะครับเอาละตอนส่วนของตอนนี้นะครับผมด็อกเตอร์สเตรนก็จะมา gank ที่เลนล่างนะครับโรแนนก็วิ่งมาอีกแล้วครับผม เป็นไงโรแนนสตอมเอาสตาร์ลอดบายเฟนจะตายไม่ได้เอาเนี่ยหายไปไหนกันหมดโอ้โหแม่งเอ้ยอุตส่าห์ช่วยชีวิต เป็นไงผมโอ้โหพายุมาจากไหนอีกเนี่ย <laughs> โอ้สตาร์ลอดไมเฟนนายจะทิ้งเราแบบนี้ไม่ได้นะฮัลโหลโอ้โหจับให้ทีไรวิ่งหนีทุกทีครับสตาร์ลอดเรา ไม่ต้องกลัวครับมีสุดยอด support อยู่นี่ทั้งคนครับผมสตาร์ลอด <laughs> เอาแล้วตอนนี้ก็เมเดย์เรียก คนนะครับผมตีเสือดำนะฮะไปเรามาช่วยเมเดย์ตีเสือดำกันดีกว่านะฮะ เสือดำนั้นนะครับผมมันจะมี buff อยู่นะครับทำให้ทีมเราเนี่ยเพิ่มโจมตีนะครับผมทั้งทีมนะฮะเอาละตอนนี้ธานอสมาแต่ก็ ไม่สามารถ last shot ได้นะครับผมปะอ้าวสตอมกับโรแนนมาอย่างนี้ก็สวยสิครับผม อ้าวโดน stun สตอมไปก่อนไปสตาร์ลอดเก็บงานเรียบร้อยผมส่วนเมเดย์ก็ไปไล่เก็บอิคาริสได้นะครับแล้วก็ ว้าไปที่เลนกลางต่อเลยครับผมอ้าวโรแนนมาไล่ฆ่าเพื่อนเราเหรอฮัลโหล อ้าวแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมโดนสตาร์ลอด double kill ไปได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้ 6 ตัวนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้ 2 ตัวนะครับผม สกอร์ของแมนติสเรานะครับฆ่า 1 ตาย 1 assist 4นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เห็นด็อกเตอร์สเตนกับแองเชียนวันนะครับผมอยู่ที่เลนกลางนะ โอ้โหสตาร์ลอดแว้นหนีเลยครับผม <laughs> โดน Storm ใส่ skill มานะ ในส่วนของตอนนี้ก็จูบิลีเก็บป้อมบนไปได้นะครับผมโกดไรเดอร์ก็ไม่น่าจะต่อกรกับจูบิลีไหวนะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเลนล่างก็มีอีคาริสกับโรแนนอยู่นะครับปาสตาร์ลอดไมเฟน ทำยังไงดีกันเรา เอาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะวิ่งไปเลนกลางแล้วผมอ้าวโรแนนมาอย่างนี้ก็สวยสิครับจับเลยฮัลโหลสตาร์ลอดไมเฟนยิงดิโอ้โหแม่งวิ่งหนีกัน <laughs> เฮ้ยนายจะวิ่งอย่างนี้ไม่ได้นะฮัลโหลโอ้โห เอาละครับตอนนี้ก็เป็นไง ยืนแทงให้เต็มที่ครับผมโอ้โหสุดยอด support ครับอีคาริสตา skill มาก็หลบได้แล้วหนึ่งที สตาร์ลอดนายจะทิ้ง support แบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะจับเสร็จปุ๊บแม่งกด speed boost วิ่งหนีทุกรอบเลยครับผม <laughs> เอาละครับตอนนี้เมเดก็มาช่วยเราที่เลนล่างนะครับผมรู้สึกว่าเอาละครับกาเล็กตัสก็น่าจะทลายป้อมไปนะครับผม เลือดน้อยแต่ 100% ครับตอนนี้เราก็ออกของ support อย่างเดียวนะครับผม ก็ในส่วนการลง rank นะครับผมแมนติสเนี่ยจะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับในการลง rank ไม่ว่าจะเป็น rank สูงๆขนาดไหนนะครับผมแมนติสมันก็ ยังมีประโยชน์เยอะครับแต่ตอนนี้ก็เมเด swap Storm มาครับผมเอาแล้วตอนนี้สะกดจิตอ้าวไปอีกแล้วโอ้โหสตาร์ลอดกูใหม่เฟ้น <laughs> หนีก็ได้วะฮัลโหลเอาครับตอนนี้ก็เมเดไล่ฆ่าจูบิลีไปก่อนนะครับผม1ตัวอ้าวเป็น double kill ไปแล้วครับผมเมื่อกี้นี้นะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นไงครับผม triple kill ครับ เอาแล้ว skin ตู่จีนครับผมดูดเลือด 200% ครับ <laughs> ก็หน้าที่ของ support ก็มีประมาณนี้ครับผม เดินตาม carry นะครับเดินตามตัวทำเกมนะครับเพื่อเป็นการ support เพื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ support อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าเล่นนะครับก็จะเป็นเซอร์ซีนะครับผมซึ่งผมก็เล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเซอร์ซีเนี่ยประโยชน์มันหลากหลายเหมือนกันนะครับเป็นตัวที่ heal ได้นะผมเป็นตัวจับตัวเปิดได้หมดนะครับเอาแล้วตอนนี้ก็ สวาไปไหนนี่เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็เมเดมาอีกแล้วครับธานอสต่อยมาเลือดไม่เข้าเลยครับผม <laughs> เป็นไงครับตอนนี้โอ้โหเลือดยังเต็มหลอดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อีกทีมหนึ่งก็ตั้งโซนอยู่ในป้อมนะครับผมเราจะแหลมเข้าไปในป้อม2ไม่ได้นะเพราะว่าป้อม2นี่ตีแรงเป็นไงหลบ skill ไปได้ก่อนโอ้โหเลือดเหลือนิดเหลือน้อยทั้งนั้นเลยเอ้าฮัลโหลด็อกเตอร์สเตนทำไงเนี่ยหมอแปลกโอ้โหปล่อย ulti ไปสักทีเนี่ยเอาแล้วธานอสก็เวียงหมัดมาหนึ่งทีครับผม นี่ skill หรือสกิดเนี่ยฮัลโหล เอาแล้วตอนนี้เราก็แอบอยู่ในป่าครับผมอ้าวธานอสมาอย่างนี้ก็สวยครับแต่เสียดายไม่มี ulti เราโอ้โหธานอสก็ flicker หนีไปได้นะผม ก็เอาเป็นว่า war นี้ไม่มีใครตายเลยครับบวกกันไปบวกกันมาอ้าวเมเดย์ตอนนี้ก็เข้าได้ในป้อมอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเขากระดึบกระดึบโอ้โหแม่งโดน stun งามใจแล้วฮัลโหล my friend รอกูด้วย <laughs> เฮ้ยโรแนนวิ่งมาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นจับแม่งเลยเอา creep ป่าตีมันเรียบร้อยอ้าวด็อกเตอร์เซนตีไปได้ไงเนี่ย
I will rest for a moment.
ulti ของอีคาริสเฉียดหน้าไปนิดเดียวครับตอนนี้โอ้โห อ้าวตอนนี้เราก็ warp กลับบ้านครับผมอ้าวโอ้โหแม่งไม่ถึงเดี๋ยวต้องกดใน map สิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้โหมาไม่ทันแล้วผมเมเดก็เก็บ triple kill ไปได้นะครับตอนนี้โอ้โห ก็ถ้าใครนะครับอยากเห็นหรือว่าอยากเล่นของตามเมเดนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปปรับแต่งใน ส่วนของชุด item ได้นะ
Did you know I have mastered martial arts?
ครับผมแล้วก็กดตรงรูปแบบมหาเทพนะครับจะเห็นชื่อเมเดอยู่นะครับผมเราก็กดเลือกตัวนั้นได้เลยนะครับส่วนพลังงานเนี่ยเราก็เอาของเมเดมาได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นเซต item ที่เขาเล่นอยู่บ่อยๆนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมลงคลิป Ancient One เนี่ยผมก็เอาเซตของเขามาเล่นนะฮะเป็นเซตที่ดูดเลือดแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ถึกด้วยนะฮะ แล้วก็แรงอีกต่างหากแล้วผมเอาแล้วตอนส่วนของตอนนี้เมเดก็ไปไล่ฆ่าจูบิลีก่อนครับผมโอ้โหปกติธานอส <laughs> ธานอสวิ่งหนีครับผมโอ้โหเป็นไง Ancient One วิ่งบวกได้เลยครับ เอาละตอนนี้ก็เป็น double kill ไปได้แล้วผมโอ้โหเราอยากจะไปช่วยในป้อมครับแต่ ไม่สามารถอ้าวโรแนนกระทืบกูอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยแป๊บเดียวเลือดหายเลือดหายเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับผมทีมเราฆ่าไปได้21ตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้5ตัวนะครับผม สกอร์อยู่ที่แมนติสเรานะครับฆ่า2ตาย2 assist อีก14นะฮะ ตอนนี้ก็ creep บนนะครับผมโอ้โห มาหา creep ดันมาอ้าวโกสไรเดอร์ my friend นายทำอะไรอยู่เนี่ยฮัลโหล ไม่ไปกันป้อมฮะตอนนี้ก็ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับปะในส่วนของตอนนี้เราไปเอาเซอร์เทอร์ดีกว่าครับผมเพราะว่าเลนบนของเราป้อมแตกไปแล้วนะฮะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับจะเห็นว่าอ้าวธานอสก็ไล่ฆ่าด็อกเตอร์สเตนของเราไปได้นะครับผมหมอแปลกของเรา ปะตอนนี้ครับผมสตาร์ลอดเลือดเหลือหน่อยเดียวเองนะฮะ ปะไม่เป็นไรหมอแปลกเดี๋ยวเราไปแก้แค้นให้โอ้โหตอนนี้โกสไรเดอร์ก็ไปไล่แว้นเตะธานอสไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวเรามายืนคุมเชิงให้เพื่อนก่อนดีกว่านะครับตอนนี้โกสไรเดอร์ไปไล่อีกทีมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาเซอร์เทอร์นะครับผมสตาร์ลอดเลือดไม่มีเดี๋ยวเราฮิวให้ โกสไรเดอร์ตอนนี้ก็ป่วนอีกทีมหนึ่งเรื่อยๆนะครับผมกันอีกทีมไม่ให้เข้ามาหานะครับอ้าวตอนนี้มีเดย์ก็ swap มาอ้าวจูบิลีมาอย่างนี้ก็สวยดีครับผม เอาจงรับนี่ไงเรียบร้อยเซอร์เทอร์ก็เป็นงานด้วยป้าบไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อย
I am proud to help friends.
<laughs> จูบิลีบอกโอ้โหโคตรสวยครับผมเซอร์เทอร์ทั้งตีทั้ง skill ใส่โคตรแรงครับผม ป่ะตอนนี้เราก็ได้เซอร์เทอร์มานะครับแมนติสลาเซอร์เทอร์เป็นไงสุดยอด <laughs> เราก็ปล่อยเซอร์เทอร์ไปที่เลนบนดีกว่านะครับผมเพราะว่าป้อมบนของเราเสียเปรียบอีกทีมนึงอยู่นะฮะ ในส่วนของตอนนี้นะครับผมอีกทีมนึงก็ตายไป3ตัวนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามชีวิตของ Ancient One Mayday ดีกว่านะครับอ้าว warp ใครมาเนี่ยฮัลโหลโอ้โหโรแนนจะไปไหน my friend โอ้โหสะกดจิตอ้าวครับตอนนี้ก็มีเพื่อนเข้าก็ตายสิครับผม <laughs> โรแนนเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ย ตอนนี้เมเดย์ก็ไปไล่ฆ่าอีกทีมนึงอยู่นะครับผมโอ้โหเลือดเหลือนิดเหลือน้อยครับ เอาละธานอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมโดนด็อกเตอร์สเตรนของเราเก็บไปได้นะฮะ อ้าวตอนนี้ก็ warp ใครมาอีกเนี่ย เรียบร้อยครับผมจูบิลี <laughs> เอาละครับตอนนี้อีคาริสจะไปไหนมาฮัลโหลโอ้โห เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพนะผมก็กลายเป็น double kill ของเมเดย์ไปได้นะครับเอาละตอนนี้ก็ warp ใครมาอีกเนี่ย <laughs> เอาละโรแนนมาอีกครับผม <laughs> สะกดจิตอีกหนึ่งทีครับรอบนี้โอ้โหสตาร์ลอดยืนยิงครับผมแล้วก็อ้าวป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับMVP ก็คือ Ancient One ของ Mayday นั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า 19 ตาย 0 assist อีก 11 นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม หรือว่าใครอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรนะฮะก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ